นี่บ้านใครครับเนี่ย ผมเป็นคนข้างบ้าน
1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3 1 2 3
ไม่ใช่ไม่ใช่
1 2 3เฮ้
ยับครับ สวยกันยับ บรรยากาศนี้มันหาย บรรยากาศนี้มันไม่เห็นตั้งแต่วันรับรางวัลที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วนะ วันนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มาโรงเรียนมากันเยอะมาก เพราะว่ามีคนน้ำตาไหลอ่ะเดี๋ยวดูนะ คนน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง
นี่บ้านใครครับเนี่ย ผมเป็นคนข้างบ้าน
1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3 1 2 3
ไม่ใช่ไม่ใช่
1 2 3เฮ้
ยับครับ สวยกันยับ บรรยากาศนี้มันหาย บรรยากาศนี้มันไม่เห็นตั้งแต่วันรับรางวัลที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วนะ วันนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มาโรงเรียนมากันเยอะมาก เพราะว่ามีคนน้ำตาไหลอ่ะเดี๋ยวดูนะ คนน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง
นี่บ้านใครครับเนี่ย ผมเป็นคนข้างบ้าน
1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3 1 2 3
ไม่ใช่ไม่ใช่
1 2 3เฮ้
กดกันยับครับ สวยกันยับ
ดำ
บรรยากาศนี้มันหาย
บรรยากาศคึกคักคนคึกคักกับวันเนี้ย
บรรยากาศนี้มันไม่เห็นตั้งแต่วันรับรางวัลที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วนะ วันนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มาโรงเรียนมากันเยอะมาก เพราะว่ามีคนน้ำตาไหลอ่ะเดี๋ยวดูนะ คนน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง
นี่บ้านใครครับเนี่ย ผมเป็นคนข้างบ้าน
1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3 1 2 3
ไม่ใช่ไม่ใช่
1 2 3เฮ้
กดกันยับครับ สวยกันยับ
ดำ
บรรยากาศนี้มันหาย
บรรยากาศคึกคักคนคึกคักกับวันเนี้ย
บรรยากาศนี้มันไม่เห็นตั้งแต่วันรับรางวัลที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วนะ วันนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มาโรงเรียนมากันเยอะมาก เพราะว่ามีคนน้ำตาไหลอ่ะเดี๋ยวดูนะ คนน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง